ความผิดพลาดข้อเดียวที่ทำให้ความรักพังนะคะของคุณผู้หญิงเนาะและบางครั้งก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณผู้ชายด้วย นั่นก็คือทันทีที่คุณเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้น คุณไปลดคุณค่าของตัวเอง และไปยกอีกคนหนึ่งให้เหนือกว่าค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยค่าไปหมดนะคะแรกๆเนี่ยคนที่คบด้วยคุณผู้ชายเนี่ยจะยังไม่รู้สึกค่ะ แต่ทันทีที่คุณกลัวเขาไม่รัก คุณกลัวเขาจากไป คุณกลัวเขาไม่แต่งงาน คุณกลัวเขาโกรธนะคะ แล้วเวลาที่คุณมีเรื่องอะไร คุณไม่บอกเขาอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยมัวแต่เก็บงำไว้ ก็เลยทำให้ผู้ชายเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติในสิ่งที่คุณต้องการได้ และนี่คือข้อผิดพลาดนะคะที่ทำให้ความรักพัง ถามว่าเรายอมเขาขนาดนี้ เราดีกับเขาขนาดนี้ แล้วทำไมเขาถึงยังไม่ต้องการเรา นั่นก็เป็นเพราะว่าไม่มีใครค่ะ อยากอยู่กับคนที่มีกำลังใจอ่อนแอ หรือไม่มีความชัดเจนในตัวเอง เพราะว่าเขามองถึงภายภาคหน้าว่า คุณนั้นพร้อมจะเคียงคู่เข้าไปอย่างทัดเทียมกันไหมเคียงบ่าเคียงไหล่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักคือเรื่องของความทัดเทียมค่ะ พูดกับตัวเองสิคะ ฉันคือคนที่ใช่ ฉันคือคนที่คู่ควร คุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุดนะคะ